สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะมาค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบในแนวฮ่องกงนะคะ ซีรีส์ที่มีกลิ่นอายของฮ่องกงจัดๆเนี่ยขอแนะนำเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็กำลัง on air อยู่ที่ TVB 7นะคะ ก็คือ The Spectator นั่นเองค่ะ เรื่องนี้เป็นแนวแบบฆาตกรรมนะคะ สไตล์ฮ่องกงเลยค่ะนำแสดงโดยคุณโจไป๋ห้าวนะคะ แล้วก็คุณหวังหมิ่นอี๋ค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันนี้นี่แหละวันที่ 6 กันยายนนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะ on air ให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันที่ 6 กันยายนด้วยนะคะสำหรับนะคะเพื่อนๆที่เป็นแบบหวานก็คือส่วนใหญ่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ดูผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอะไรแบบนี้ก็ไปดูได้ที่ Youku ค่ะ ส่วนสำหรับท่านใดนะคะที่สามารถจะรับสัญญาณของทาง TVB 7 ได้ก็สามารถจะดูผ่านทีวีได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนพวกเรานะคะย้ำอีกทีไปดูกันที่ Youku ค่ะ เรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วชื่ออย่างดารานักแสดงชายที่เป็นพระเอกนะคะเขามีชื่อแบบเป็นภาษากวางตุ้งแหละแต่โอ้โห บอกเลยนะคะหวานไม่ถนัดค่ะอ่านเป็นแบบภาษาอังกฤษได้ไหมก็คือคุณโจพักห้าวนะคะ PAKHAO ก็เป็นพักแล้วกันเนาะพักห้าวไม่รู้ออกเสียงยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดเก่งกวางตุ้งหรือว่ารู้นะคะเป็นผู้รู้ก็สามารถจะมาบอกหวานได้ในช่องคอมเมนต์นะคะส่วนนางเอกนะคะชื่อง่ายนิดนึงค่ะก็คือคุณหวังหมิ่นอีนั่นเองค่ะเรื่องนี้จะบอกเล่าเรื่องราวอาชญากรรมฆาตกรรมนะคะที่เริ่มต้นเรื่องมันก็จะน่าสงสัยแล้วก็ลึกลับอยู่ค่ะรูปแบบการเล่าเรื่องนะคะสอดคล้องกับกลิ่นอายของทางฮ่องกงเลยค่ะเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าเรื่องนี้ทีมงานเป็นของฮ่องกงหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้เขียนบทผู้กำกับล้วนแต่มีความสามารถแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการละครโทรทัศน์นะคะของทางฮ่องกงนั่นเองค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่านางเอกเป็นใครอะไรยังไงนะคะตำรวจค่ะนางเอกนะคะคุณหวังหมิ่นหวีรับบทเป็นเย่าจื่อรุ่นะคะเป็นตำรวจหญิงค่ะมีความไวต่อเสียงมากๆทั้งเสียงทั้งแสงนะคะเพราะฉะนั้นอะไรผ่านมาแวบเสียงผ่านมาคลิกหนึ่งนะคะนางเอกของพวกเราเรียกได้ว่ามีความสามารถพิเศษในการเป็นตัวรับแสงแล้วก็รับเสียงสุดๆค่ะแม้แต่นะคะอารมณ์ของผู้อื่นเนี่ยเธอก็สามารถที่จะรับรู้ได้ด้วยนะคะซึ่งความสามารถพิเศษของนางเอกนี่แหละสามารถที่จะไขคดีนะคะคดีความที่เป็นคดีฆาตกรรมยากๆได้นะคะหน้าของเธอนะคะเป็นตำรวจหญิงที่มีใบหน้าที่เย็นชาค่ะในส่วนตัวแล้วเธอเป็นคนที่เก็บตัวเงียบๆเลยนะคะเป็นตำรวจหญิงที่ไม่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้อื่นเลยนะคะในสายตาของผู้อื่นนั้นเธอนั้นเหมือนกับอะไรดีล่ะเหมือนกับเสาอะเหมือนกับเสาต้นหนึ่งที่มักจะอยู่ในมุมมืดนะคะ <laughs> เป็นผู้หญิงที่เข้าหาได้ยากมากค่ะ ส่วนทางด้านนะคะของพระเอกนั้นนะคะ รับบทเป็นหวังมี่ซีนะคะ หวังมี่ซีนั้นจะเป็นผู้จัดการของ ร้าน Rabbit Hole ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งนะคะก็หวังว่ามันเป็นไอ้นี่มันเป็นภัตตาคารค่ะ ซึ่งเขานั้นมีความหวังว่าผู้ที่มารับประทานอาหารในร้านของเขาทุกคนนะคะ สามารถจะขจัดความกดดันในชีวิตค่ะ สร้างความผ่อนคลาย แล้วก็มีความเพลิดเพลินนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆจากอาหารแล้วก็จากภัตตาคารของเขานี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นตัวละครของพระเอกนะคะ หวังมี่ซีนี้จะเป็นตัวละครที่มียิ้มบนใบหน้าของเขาเสมอค่ะ แล้วเขานั้นเป็นคนที่ชอบออกมานั่งฟังนะคะ ยืนฟังก็ได้ ยืนฟังก็ได้นั่งฟังก็ได้เรื่องราวของแขกนะคะ ที่เข้ามาทานอาหารในภัตตาคารของเขาค่ะ แต่ เขาคนนี้นะคะ พระเอกเนี่ยไม่เคยเล่าเรื่องราวของเขาเองเลย ไม่เคยเล่าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องที่เขาเจอมาในแต่ละวัน ที่มันไม่ได้มีความสำคัญอะไร เขาก็ไม่มีทางแชร์กับคนอื่นเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ทางด้านของตัวละครนะคะ ก็มาเหมือนกับว่า นางเอกหวานบอกไปแล้ว เป็นคนที่เย็นชาสุดๆ ใบหน้าก็ไม่มีการยิ้มมาก่อนเลยนะคะ แต่ว่าในใจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ค่ะ ส่วนพระเอกนั้นนะคะ <laughs> พระเอกของเรื่องนะคะ คือใบหน้านั้นยิ้มอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าส่วนลึกของจิตใจนั้นมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากค่ะ ทีนี้มันก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้น2คดีนะคะ โดยที่ผู้เสียหายทั้งหมดนั้นนะคะ ก็เป็นผู้ที่ มารวมกันอยู่ที่ภัตตาคารของพระเอกค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นคดีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคดีที่แบบมีญาติของผู้ที่มาทานอาหารในภัตตาคารของพระเอกนั้นนะเสียชีวิตไปนะคะ ซึ่งคนที่มา อยู่ในภัตตาคารของพระเอกในช่วงวันเวลาที่เกิดเหตุ แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุด้วยนะคะ คือมีผลซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้ที่เสียชีวิตไม่ทางอ้อมก็ทางตรงค่ะ คือทั้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วทีนี้ใน2คดีนี้นะคะ เป็นคดีการตายที่มีความใกล้เคียงกันน่ะ คือตายคล้ายๆกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยทางด้านของตำรวจก็มีการสันนิษฐานว่า หรือมันจะเป็นไปได้ไหมว่าฆาตกรนั้นน่ะจะเป็นฆาตกรคนเดียวกันนะคะ ทีนี้นางเอกของพวกเราก็เลยในเมื่อมีผู้เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ฆาตกรรมเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ที่ภัตตาคารของพระเอกเยอะนะคะ นางเอกของพวกเราที่เป็นตำรวจก็เลยต้องเข้ามาณจุดนี้ค่ะ เพื่อที่จะมาสแกนแล้วก็หาเรียกได้ว่ามาจับกุมมาหาตัวฆาตกรตัวจริงให้ได้ด้วยตัวของเธอเองนะคะ แต่ว่าเรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ มันก็ต้องดำเนินไปเรื่อยๆ มันไม่ได้มีแค่ตอนเดียวนะ <laughs> เพื่อนๆ มันก็ประมาณทะลุไปนะคะ 30 กว่าตอนเลยทีเดียวค่ะ จากโครงเรื่องนะคะของเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกที่ในที่สุดแล้วก็ต้องมาทำงานร่วมกันเพื่อตามล่าฆาตกรตัวจริงออกมาให้ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ จากเป้าที่พยายามชี้ไปเนี่ยก็คือเหมือนกับว่านะคะ เหมือนกับว่าคนใดคนหนึ่งที่เป็น คนที่อยู่ทางฝั่งพระเอกอ่ะใกล้ชิดกับพระเอกด้วยแหละ คนนั้นแหละอาจจะเป็นผู้ที่ก่อคดีค่ะ เป็นฆาตกรตัวจริงนะคะ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะเป็นพระเอกเองอะแต่ถ้าเป็นพระเอกมาก่อคดีเองมันจะเรียกพระเอกไหมคะเพื่อนๆเรียกว่าตัวเอกก็พอ แต่ว่าหวานว่าไม่ใช่หวานว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเอกนี่แหละ แล้วก็ไอ้จุดต่างๆนะคะ จุดข้อสงสัยต่างๆเนี่ยมันตอนเนี้ยตอนเริ่มต้นของเรื่องมันชี้ให้เรามองไปว่าเอ้ยหรือว่าจะเป็นพระเอกนี่แหละว่าเป็นตัวนะคะ เป็นตัวที่เป็นฆาตกรนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันเพิ่งเริ่มค่ะเพื่อนๆมันมักจะมีอะไรที่หลอกเราอยู่เรื่อยๆนะคะ เอาละสำหรับเรื่องนี้นะคะ มาพูดถึงความโดดเด่นของนักเขียนบทกันนะคะ นักเขียนบทนะคะ คนนี้มีชื่อเสียงมากๆค่ะ คุณชายถิงถิงนะคะ เป็นผู้เขียนบทที่เกี่ยวกับแนวลึกลับมาแล้วมากมายหลายเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะซอมบี้เต๋าอิสนะคะ มันมีจะชื่อภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆขอโทษทีเล่าเรื่องก็ได้ค่ะ คือมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องผีนะคะ แล้วก็มีนักบวชปราบผีอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คุณชายถิงถิงเขียนมาหลายเรื่องนะคะ ซอมบี้1ซอมบี้2เขียนมาหมดแล้วค่ะ <laughs> เขียนมาหมดแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ก็จะมีเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่แนวซอมบี้ก็มีนะคะ ไม่ใช่แนวแบบผีๆอย่างนี้ก็มีเรื่อง I Have a Date with Spring นะคะ เป็นแนวรักโรแมนติก อันนี้ก็เรตติ้ง 9 เลยนะ เพื่อนๆบนโต๊ะป่านนะคะ เพื่อนๆสามารถจะไปหาดูกันได้ค่ะ แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับการสืบสวนนะคะ พวก forensic อะไรพวกนี้ก็เป็นคุณชายถิงถิงเป็นผู้เขียนนะคะ ก็ถือได้ว่า สร้างผลงานที่ให้เรตติ้งแล้วก็ได้กล่องรางวัลมามากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ก็มีความคาดหวังว่านะคะที่ฮ่องกงหรือว่าคนจีนอะไรแบบนี้ก็จะมีเรตติ้งที่ดีสำหรับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูทีมโปรดิวเซอร์กันบ้างค่ะ ทีมโปรดิวเซอร์นะคะก็ ผู้ที่เป็นโปรดิวเซอร์นะคะ เดี๋ยวหวานดูชื่อนิดนึงใครเอ่ยคุณเย่เจินฮุยค่ะ คุณเย่เจินฮุยนะคะ เขานี่เริ่มงานแรกก็คือเป็นผู้ช่วยผู้กำกับที่ฮ่องกง TVB ในปี 1990 นะคะ พวกเราเกิดกันนิดๆแล้วเนาะ เป็นทารกอยู่นะคะ <laughs> ฮ่องกง TVB นะคะ เขาเริ่มงานที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับตั้งแต่ปี 1990 แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ก็เลื่อนตำแหน่งมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งขึ้นเป็นตำแหน่งโปรดิวเซอร์ในปี 2549 เนาะเพื่อนๆ ก็ตามข้อมูลนะคะที่อยู่ด้านหน้าหวานตรงนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็มีผลงานละครอีกมากมายเลยค่ะSnapper ก็เป็นผลงานของเขานะคะเมื่อปี 2560 นะคะ Snapper by Victory ค่ะก็เป็นเวอร์ชันจีนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีอะไรนะ Golden Night Mansion นะคะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์ในปี 2019 ค่ะ ได้คะแนนจากบนโต๊ะป่าน 8.4 นะคะ แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รางวัลเยอะนะคะ เป็นผลิตโดยแบบผลิตในสไตล์แล้วก็กลิ่นอายของฮ่องกงนะคะ เพราะว่าเขานั้นก็เป็นทีมของฮ่องกงนั่นแหละมาตั้งแต่แรกนะ เอาง่ายๆค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เรื่องนี้ค่ะ The Spectator นะคะ ถ้าท่านใดที่ชอบในแนวของซีรีส์นะคะ ละครแนวฮ่องกง มีตำรวจมีปืน มีคดีฆาตกรรมที่ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ เรื่องนี้พวกเราดูผ่านโยคูกันนะเพื่อนๆนะ ส่วนทางด้านของผู้ที่สามารถจะรับสัญญาณของ TVB ได้นะคะ ก็ดูที่ช่องสัญญาณ TVB 7 นะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ